You're listening to Bangkok Bank SME อัปเดตเทรนด์ธุรกิจรอบโลก และโอกาสน่าลงทุนแบบ Exclusive ใน Fininsight ทุกวันจันทร์ที่ สอง และ สี่ ของเดือน
Fininsight สัปดาห์นี้ สรุปภาวะเศรษฐกิจครึ่งปีแรก และแนวโน้มครึ่งปีหลัง นักลงทุนจะเผชิญกับอะไรบ้าง และต้องลงทุนอย่างไรในสถานการณ์เช่นนี้
สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับรายการ Fininsight ทาง Bangkok Bank SME Podcast นะครับ กับผมเสกสรร โตวิวัฒน์และคุณศิวกร มิตรสันติสุขจากทีม Investment Strategy บลจ.บัวหลวงครับ ในเช้าวันจันทร์แบบนี้เราสองคนก็จะมาอัปเดตและวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนธุรกิจ รวมถึงนวัตกรรมเด่นๆจากรอบโลก แล้วก็เรื่องราวที่เกิดขึ้นในสถานการณ์ปัจจุบันที่น่าสนใจ ให้ท่านผู้ฟังได้โฟกัสเรื่องราวต่างๆ พร้อมกับข้อมูลแบบ Exclusive กันครับ สวัสดีครับน้องเอิร์ธครับ
สวัสดีครับพี่เสกครับ สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่านนะครับ
ครับ ตอนนี้เนี่ยผ่านไปครึ่งปีแล้วนะครับ แล้วก็เป็นปีที่เต็มไปด้วยความผันผวน แล้วก็ความไม่แน่นอนค่อนข้างเยอะเลย สถานการณ์โควิดเองก็เหมือนจะดีขึ้น แต่ว่าด้วยสายพันธุ์ใหม่ก็ทำให้เราความกังวลและความไม่แน่ใจกันอยู่บ้าง ขณะเดียวกันประเด็นเรื่องเงินเฟ้อแล้วก็อัตราดอกเบี้ยทางฝั่งตะวันตก ก็เป็นสิ่งที่กดดันทำให้ภาวะเศรษฐกิจโลก แล้วก็หลายๆการลงทุนก็มีความชะงักงันเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้อยากจะให้น้องเอิร์ธช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงครับว่าเทรนด์หลังจากนี้ครึ่งปีหลังของปีนี้เนี่ยบลจ.บัวหลวงมองอย่างไรครับ
ได้ครับพี่เสกสำหรับมุมมองการลงทุนในช่วงครึ่งปีหลังครับผมยังคงมองว่าการลงทุนเองยังคงค่อนข้างมีความเสี่ยงครับโดยอาจจะต้องจับตาอยู่สัก สองถึงสาม ประเด็นโดยประเด็นแรกเองในฝั่งของตัวเงินเฟ้อโดยเงินเฟ้อทั่วโลกก็ยังคงคาดว่ายังคงอยู่ในระดับสูงนะครับถ้าเกิดเราไปดูตัวของเงินเฟ้อสหรัฐนะครับตอนนี้ตลาดเองก็มองว่าตัวเลขเงินเฟ้อน่าจะเริ่มชะลอตัวลงในช่วงไตรมาสที่สามนี้ตรงนี้ก็โดยความไม่แน่นอนนะครับอย่างเช่นตัวของราคาพลังงานส่วนทางด้านแรงกดดันทางด้านเงินเฟ้อเกี่ยวข้องกับพวกการเปิดเมืองก็ยังคงมีแนวโน้มที่จะเร่งตัวสูงขึ้นนะครับโดยถ้าเกิดเงินเฟ้อค้างอยู่สูงนานเนี่ยก็อาจจะทำให้ตัวเงินเฟ้อเข้าไปอยู่ในความคิดของผู้บริโภคโดยถ้าเกิดเราไปดูตัวเลขล่าสุดอย่างผลสำรวจอัตราเงินเฟ้อคาดการณ์ระยะยาวของผู้บริโภคจาก University of Michigan ล่าสุดก็ปรับเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ จากระดับ สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเกิดตัวเลขตัวนี้ค้างอยู่ในใจของผู้บริโภคโดยที่ไม่ได้ปรับตัวลดลงตรงนี้อาจจะเป็นปัญหาได้ เพราะตรงนี้ก็เหมือนกับเป็นการบีบบังคับให้พวกธนาคารกลางต่างๆจำเป็นจะต้องใช้ยาแรงเช่นการขึ้นดอกเบี้ยให้รุนแรงกว่าคาดและในท้ายที่สุดก็อาจจะนำเศรษฐกิจเข้าสู่ภาวะถดถอยได้ครับพี่เสกส่วนประเด็นที่สองนะที่เราจะต้องติดตามนะก็คือว่าการดำเนินนโยบายทางด้านการเงินของธนาคารกลางตรงนี้ในช่วงครึ่งปีหลังก็ยังคงมีทิศทางที่จะตึงตัวอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับโดยตั้งแต่ต้นปีมาตัวธนาคารกลางสหรัฐก็เรียกว่าปรับเพิ่มขึ้นในฝั่งของตัวอัตราดอกเบี้ยแล้วกว่าประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คาดว่าจะปรับเพิ่มขึ้นอีกประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในสิ้นปีนี้หรือแม้แต่ตัวธนาคารกลางของยุโรปนะครับก็คาดว่าจะเริ่มปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วในช่วงการประชุมเดือนนี้ตรงนี้ก็บ่งชี้นะครับว่าการดำเนินนโยบายในประเทศหลักๆในช่วงครึ่งปีหลังยังคงมีทิศทางที่จะตึงตัวอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับส่วนประเด็นสุดท้ายนะจะเป็นประเด็นความกังวลทางด้านการเติบโตของเศรษฐกิจโลกโดยในช่วงครึ่งปีหลังครับแนวโน้มการเติบโตเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะชะลอตัวลงอย่างเลี่ยงไม่ได้นะครับพี่เสก ตรงนี้ก็เกิดจากผลกระทบอย่างที่ผมได้พูดไปก็คือว่าทั้งเงินเฟ้อเองหรือว่าการดำเนินนโยบายทางด้านการเงินแต่อย่างไรก็ตามครับในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้ก็ยังไม่มีนักวิเคราะห์ท่านไหนนะที่คาดว่าจะเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับแต่เราเริ่มที่จะเห็นว่า House ต่างๆหรือว่านักวิเคราะห์เริ่มปรับลดประมาณการคาดการณ์พวก จี ดี พี ในปีนี้ลงนะครับโดยอย่างล่าสุดเองตัว ไอ เอ็ม เอฟ ครับก็มีการปรับลดประมาณการ จี ดี พี ของสหรัฐนะครับเหลือ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จากระดับ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยให้เหตุผลนะของการปรับตัวลดลงครั้งนี้ว่านโยบายการเงินที่ตึงตัวแบบนี้มันทำให้พวกการบริโภคต่างๆเนี่ยปรับลดลงแล้วก็อีกทั้งพวกความเชื่อมั่นผู้บริโภคสหรัฐณปัจจุบันก็ออกมาเรียกว่าต่ำสุดในรอบกว่า หกสิบ ปีเลยทีเดียว ตรงนี้ผมมองว่าตัวความเสี่ยงเรื่องเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยจะเริ่มเข้ามาอยู่ในข่าวหรือว่า headline ในช่วงครึ่งปีหลังมากขึ้นเรื่อยๆครับพี่เสก ผมอาจจะขอสรุปนะครับโดยภาพรวมเนี่ยตัวการลงทุนหรือว่าแนวโน้มการลงทุนในช่วงครึ่งปีหลังเรายังคงมีความเสี่ยงนะในฝั่งเงินเฟ้อที่อาจจะออกมามากกว่าที่คาดในขณะเดียวกันครับในฝั่งของตัวการเติบโตของเศรษฐกิจก็อาจจะมีความเสี่ยงที่จะออกมาต่ำกว่าที่คาดเช่นกันครับ
ครับถ้าฟังจากน้องเอิร์ธแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าเรื่องราวต่างๆหรือว่าปัจจัยสำคัญเนี่ยมันก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจากไตรมาสที่ผ่านมาสักเท่าไหร่ประเด็นสำคัญยังโฟกัสในเรื่องของนโยบายที่จะจัดการเรื่องปัญหาของเงินเฟ้อการขึ้นอัตราดอกเบี้ยจะช่วยพยุงได้หรือเปล่าเพราะว่าเราทราบกันดีว่าเงินเฟ้อที่มันเกิดขึ้นรอบนี้เนี่ยประเด็นหนึ่งมันก็มาจากราคาพลังงานที่เพิ่มขึ้นสูงมากจากเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนั่นก็คือกรณีของสงครามของรัสเซียแล้วก็กลุ่มชาติตะวันตกผ่านไปทางยูเครนซึ่งอันนี้เนี่ยเราทราบกันดีว่ากรณีของเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นจากต้นทุนต่างๆเนี่ยมันจัดการแล้วก็แก้ไขได้ยากกว่ากรณีของเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นมาจาก demand หรือความต้องการสินค้านะครับถ้าเงินเฟ้อที่มาจากความต้องการสินค้านั่นหมายถึงว่าคนมีเงินในกระเป๋าแล้วเขาพร้อมที่จ่ายมากขึ้นเพื่อได้สินค้าแต่กรณีของต้นทุนแบบนี้และในขณะเดียวกันภาวะเศรษฐกิจถดถอยหรือว่าความไม่แน่นอนเรื่องเงินในกระเป๋าเนี่ยทำให้คนไม่กล้าใช้จ่ายก็ยังเป็นความกังวลรูปแบบแบบนี้แหละครับนี่คือความยากของนโยบายการเงินที่จะจัดการเรื่องปัญหาเงินเฟ้อซึ่งก็เป็นสิ่งที่ครึ่งปีหลังเรายังต้องเผชิญครับทีนี้พอเราเห็นเหตุการณ์แบบนี้แล้วเนี่ยถ้าอยากจะรู้ว่าการลงทุนที่เหมาะสมในช่วงครึ่งปีหลังนะครับอันนี้ผมขออนุญาตโฟกัสในกลุ่มที่เป็นลักษณะของการลงทุนในพวกกองทุนหุ้นหรือว่าตราสารทุนเป็นหลักแล้วกันนะครับเพราะว่าจะได้ไม่มีภาพสับสนเรื่องของ asset allocation ถ้าเรามองเรื่องกองทุนหุ้นหรือว่าตราสารทุนแบบนี้น้องเอิร์ธมองยังไงครับ
ครับพี่เสกก็อย่างที่ผมได้พูดไปนะฝั่งของตัวภาวะเศรษฐกิจหรือมุมมองในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยผมมองว่าเราอาจจะจำเป็นนักลงทุนอาจจะใช้กลยุทธ์การลงทุนแบบ Barbell Strategy ครับก็คือว่าข้างหนึ่งเองเราอาจจะเลือกที่จะลงทุนในสินทรัพย์ที่ค่อนข้างปลอดภัยหน่อยที่อาจจะพอทนทานกับเงินเฟ้อหรือผลกระทบจากสภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงส่วนอีกด้านครับเราอาจจะเลือกที่จะลงทุนในสินทรัพย์ที่มีแนวโน้มการเติบโตระยะยาวอยู่คล้องไปกับพวกเทรนด์การเติบโตแบบระยะยาวๆนะครับในขณะที่ราคาเองเริ่มเข้าอยู่ในจุดที่น่าสนใจโดยสำหรับกองทุนครับในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้หรือว่าในช่วงไตรมาสที่สามผมก็เลือกอยู่สักสี่กองทุนด้วยกันครับพี่เสกก็คือว่าเป็นกองทุนอย่าง B Group Infra นะครับ B G อี คิว B Innotech แล้วก็ในส่วนของตัว บี ซิป ครับพี่เสก
กองทุนที่น้องเอิร์ธแนะนำนี่คือกองทุนที่เราแนะนำผ่านโปรแกรมที่เราเรียกว่า B-Select ใช่ไหมครับ B-Select ก็คือกองทุนที่เราจะบอกกับนักลงทุนว่าในไตรมาสนี้ไตรมาสที่จะถึงนี้นะกองทุนไหนที่มีความน่าสนใจ แล้วก็น่าโฟกัสที่อยากจะให้นักลงทุนติดตาม แล้วก็ทยอยสะสมได้นะครับกองทุนต่างๆเหล่านี้ก็จะมี support ข้อมูลต่างๆที่เป็น sentiment ที่อาจจะเปรียบเทียบแล้วดูจะโดดเด่นกว่ากองทุนอื่นๆนะครับเราจะคัดเลือกเข้ามาไว้ใน B-Select ซึ่ง B-Select ที่น้องเอิร์ธแนะนำมาทั้งสี่กองในคราวนี้นี่นะครับในไตรมาสสามก็คือ B Global Infra B Gene อี คิว B Innotech แล้วก็ B ซิป ซึ่งพี่ดูทั้งสี่รายชื่อแล้วก็ยังเป็นกองทุนเดียวกับ B-Select ที่เราแนะนำในไตรมาสที่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่เสกก็จะเป็นกองทุนคล้ายๆเดิมเลย แต่ผมอาจจะขออัปเดตตัว performance หรือว่าผลประกอบการตัวของ B-Select ที่เราเลือกในช่วงไตรมาสที่สองกันก่อนนะครับว่าผลตอบแทนเป็นยังไงบ้างก็คือว่าในช่วงไตรมาสที่สองครับถือว่าเป็นไตรมาสที่ท้าทายนะครับต่อการลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆเลยไม่ว่าจะเป็นหุ้นหรือว่าตราสารหนี้นะครับโดยถ้าเกิดไปดูอย่างดัชนีที่เป็น benchmark ของหุ้นอย่าง เอ็ม เอส ซี ไอ World All Country Index เนี่ยมีการปรับตัวลดลงสักประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่ากองทุนอย่าง B-Select ของเราเนี่ยก็เรียกว่าสร้างผลตอบแทนได้ดีกว่าหรือว่าเหนือกว่าในฝั่งของตัวดัชนีหุ้นโลกนะครับอย่างกองทุน บี จี อี คิว ครับในช่วงไตรมาสที่สองครับมีการปรับตัวขึ้นประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ ส่วน B Growth Infra เองก็ปรับตัวลดลงนะครับน้อยกว่าดัชนีหุ้นโลกโดยมีการปรับตัวลดลงประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ ทางด้านกองทุนหุ้นเติบโตอย่าง B Innotech หรือว่า บี ซิป ก็ถือว่าปรับตัวไม่ได้แย่กว่าตลาดนะก็คือว่าปรับตัวลงเนี่ยใกล้เคียงกับหุ้นโลกนะครับที่ประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยถ้าเกิดดูรวมๆครับพี่เสกกองทุนทั้งสี่กองทุนที่เราแนะนำไปในช่วงไตรมาสที่สองถือว่าปรับตัวได้ดีนะครับเปรียบเทียบกับหุ้นโลกนะครับผม
แล้วในไตรมาสหน้าเนี่ยเหตุผลอะไรที่เรายังมองว่าสี่กองทุนนี้ยังเป็นกองทุนใน B-Select ที่เราอยากแนะนำกับผู้ลงทุนให้ทยอยสะสมหรือว่าทำ dollar cost ต่อไปครับ
ก็อ่ะเอางี้นะครับพี่เสกผมอาจจะขออัปเดตในฝั่งของตัวเหตุผลนะครับหรือว่าอัปเดต development ต่างๆของกองทุนก่อนโดยอาจจะขอเริ่มที่ตัวของ B Global Infra นะครับก็คือว่ากองทุนนี้ก็อย่างที่ผู้ฟังอาจจะทราบกันดีนะครับก็คือกองทุนนี้ลงทุนในหุ้นที่เกี่ยวข้องกับโครงสร้างพื้นฐานทั่วโลกโดยจะมีจุดเด่นนะครับที่หุ้นที่เกี่ยวข้องกับโครงสร้างพื้นฐานมักจะมีสัญญาระยะยาวครับที่จะสามารถปรับเพิ่มขึ้นค่าบริการได้สอดคล้องไปกับตัวของเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นจริงแล้วก็อีกทั้งตัวของบริษัทโครงสร้างพื้นฐานมักจะให้บริการที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตครับดังนั้นพวกวอลลุ่มอะไรต่างๆจะถูกกระทบค่อนข้างน้อยถึงแม้ว่าตัวภาวะเศรษฐกิจเองอาจจะไม่ค่อยเอื้ออำนวยนะครับดังนั้นพวกกองทุน B Global Infra ก็จะตอบโจทย์ที่จะเป็นหุ้นออกแนว Defensive ในสถานการณ์ปัจจุบันครับผมส่วนถ้าเกิดเป็นในฝั่งของตัว บี จี อี คิว ของเรานะครับหุ้นจีนก็คาดว่าตัวหุ้นจีนน่าจะยังคงมีปัจจัยบวกมาอย่างต่อเนื่องก็อย่างปีนี้เราก็มองว่าตัวของเม็ดเงินการลงทุนจากภาครัฐบาลเนี่ยปีนี้น่าจะเห็นกว่า สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เลยนะครับที่จะเข้ามาช่วยภาวะเศรษฐกิจซึ่งตรงนี้เนี่ยนับว่าใหญ่พอๆกับปีที่เกิดโควิดหรือว่าปี สองพันยี่สิบ เลยทีเดียวโดยเม็ดเงินเนี่ยจะเข้ามาก็จะอาจจะไปลงทุนในพวกเกี่ยวข้องกับโครงสร้างพื้นฐานแล้วก็อีกทั้งนะครับเราก็เริ่มเห็นในเดือนล่าสุดเนี่ยเราเริ่มเห็นสัญญาณกิจกรรมทางเศรษฐกิจของจีนที่ฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับก็อย่างเช่นตัวดัชนี Manufacturing พี เอ็ม ไอ เดือนมิถุนายนเนี่ยก็ออกมาขยายตัวนะครับถือว่าออกมาขยายตัวเป็นครั้งแรกนะครับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา นะครับในขณะที่พวกนโยบายทางการเงินของจีนเนี่ยทางนักวิเคราะห์เองก็มองว่าน่าจะยังอยู่ในโทนของการผ่อนคลายอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับประเด็นต่างๆเหล่านี้ครับพี่เสกก็บ่งชี้นะครับว่าตัวของเศรษฐกิจจีนเนี่ยน่าจะเรียกว่าผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับในช่วงไตรมาสที่สองและคาดว่าจะฟื้นตัวต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นปีนะครับส่วนถ้าเกิดมีนักลงทุนก็อาจจะกังวลนะครับด้านแรงกดดันของพวกหุ้นเทคของจีนเนี่ยเป็นยังไงบ้างตรงนี้เนี่ยเราก็เริ่มเห็นว่าในช่วงที่ผ่านมาตัวพวกข่าวเกี่ยวข้องกับการควบคุมดูแลหรือการออกกฎระเบียบใหม่ๆเกี่ยวกับหุ้นเทคเนี่ยเริ่มซาลงแล้วนะครับตรงนี้ก็อาจจะเป็นเหมือนกับเป็นประเด็นบวกนะครับว่าแบบแรงกดดันต่างๆของหุ้นเทคจีนเนี่ยเริ่มลดน้อยลงทีนี้ถ้าเกิดเราไปดูในฝั่งของตัว valuation กันบ้างครับว่าหุ้นจีนเป็นยังไงบ้างในช่วงสักสองเดือนที่ผ่านมาหุ้นจีนถือว่าปรับตัวขึ้นค่อนข้างโดดเด่นทำให้ valuation ณปัจจุบันของหุ้นจีนเนี่ยถ้าเกิดเราวัดจากตัว เอ็ม เอส ซี ไอ China อยู่ที่ระดับประมาณสักสิบสองเท่าซึ่งใกล้เคียงกับหุ้นโลกแล้วตรงนี้ก็บ่งชี้ว่าตัวหุ้นจีนณปัจจุบันอาจจะไม่ได้นับว่าถูกมากหากเปรียบเทียบกับในอดีตแต่อย่างไรก็ตามครับอย่างที่ผมได้พูดไปตัวของแนวโน้มการเติบโตของกำไรเนี่ยก็น่าจะ bottom แล้วนะครับในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้ดังนั้นเนี่ยก็ดูโทนแล้วตัวการเติบโตของกำไรเนี่ยน่าจะออกมาดีกว่าตัวหุ้นโลกดังนั้นในฝั่งของตัวกองทุนหุ้นจีนอย่าง บี จี อี คิว เนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่จะลงทุนในช่วงครึ่งหลังของปีนี้สำหรับด้านกองทุนเทคโนโลยีกันบ้างครับพี่เสกอย่างกองทุน B Innotech ในช่วงไตรมาสที่ผ่านมาหุ้นเทคถือว่าถูกเทขายไปรุนแรงอยู่พอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ Apple เองหรือว่า Amazon เองก็ปรับตัวลดลงค่อนข้างแรงถือว่านับว่าสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในไตรมาสเดียวโดยแมกนิจูดการลดลงขนาดนี้ถือว่าแรงสุดในรอบหลายๆปีเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดเราไปดูครับทางด้าน Fundamental กันบ้างนะครับกลุ่มเทคเนี่ย demand ของผลิตภัณฑ์จากหุ้นกลุ่มนี้เนี่ยในระยะสั้นๆครับอาจจะได้รับผลกระทบบ้างเพราะคนเองก็เริ่มกลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติมากขึ้นทำงานอย่างปกติมากขึ้นทำให้การใช้งานพวกอินเทอร์เน็ตหรือบริการที่เกี่ยวข้องเช่นพวก streaming gaming อะไรต่างๆเนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบในระยะสั้นแต่ในระยะยาวครับพี่เสกผมมองว่าตัวพวกการใช้บริการเองของหุ้นกลุ่มเทคเนี่ยน่าจะไม่ได้รับผลกระทบทำให้ในระยะสั้นๆเนี่ยผมมองว่าความเสี่ยงของหุ้นกลุ่มเทคยังคงมีอยู่บ้างนะครับเช่นการปรับลดกำไรนะครับโดยภาพรวมผมมองว่าในระยะยาวการลงทุนในหุ้นเทคยังคงสามารถทำได้นะครับแล้วก็ราคาหุ้นเทคเองได้ปรับตัวลดลงมาจนอยู่ในระดับที่เรียกว่าน่าสนใจมากยิ่งขึ้นหากเปรียบเทียบกับต้นปีครับโดยนักลงทุนเองครับสามารถที่จะลงทุนในระยะยาวได้นะครับผ่านกองทุนอย่าง B Innotech นะครับหรือว่ากองทุนประหยัดภาษีอย่าง B Innotech อาร์ เอ็ม เอฟ หรือว่า B Innotech เอส เอส เอฟ ก็ยังทำได้ส่วนกองทุนสุดท้ายครับพี่เสกจะเป็นกองทุนพลังงานสะอาดอย่าง บี ซิป นะครับโดยทางบลจ.ของ บี บี แอล เอ เอ็ม เองก็ยังเชื่อนะครับว่าเทรนด์การลงทุนที่เกี่ยวข้องกับพลังงานสะอาดและเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องยังคงมีอยู่นะครับโดยภาพใหญ่ความต้องการการลงทุนพลังงานสะอาดทั่วโลกยังคงมีแนวโน้มที่จะเร่งตัวสูงขึ้นนะครับอย่างล่าสุดครับแผนพลังงานของ REPower อี ยู ในยุโรปก็จะเร่งนะครับให้มีการพัฒนา มีการลงทุนในพลังงานสะอาดมากยิ่งขึ้น ตรงนี้ก็จะช่วยลดการพึ่งพาการนำเข้าพลังงานได้จากภายนอก หรือแม้แต่การใช้รถยนต์ไฟฟ้านะก็ยังเป็นเทรนด์ระยะยาวที่เติบโตขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ โดยถ้าเกิดไปดูครับช่วงที่ผ่านมาตัวหุ้นกลุ่มพลังงานสะอาดเนี่ยได้ปรับตัวลดลงค่อนข้างมากนะครับ โดยมี พี อี เนี่ยของกลุ่มพลังงานสะอาดนะได้ปรับตัวลดลงมาอยู่ที่ประมาณสัก สิบแปด เท่าแล้วนะครับซึ่งตรงนี้ก็เรียกว่าเป็นระดับที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในอดีต ทำให้โดยภาพรวมครับตัวของการสะสมในหุ้นพลังงานสะอาดนะที่มีเทรนด์การเติบโตระยะยาวและชัดเจนเนี่ยผมมองว่ายังพอสามารถทำได้ แต่อย่างไรก็ตามผมอาจจะขอโน้ตไว้นิดนึงนะว่านักลงทุนที่จะลงทุนในหุ้นพลังงานสะอาดเนี่ยอาจจะต้องเล็งไว้ว่าเป็นการลงทุนที่ยาวหน่อย โดยในระยะยาวครับผมมองว่าตัวนักลงทุนเองเนี่ยจะสามารถลงทุนในพวกกองทุนอย่าง บี ซิป ก็ได้นะครับ หรือว่ากองทุนประหยัดภาษีนะครับ หรือว่า บี ซิป ไอ เอ็ม เอฟ หรืออย่าง บี ซิป เอส เอฟ เพื่อรับประโยชน์ทางภาษีก็ทำได้ครับพี่เสก
ครับที่น้องเอิร์ธเล่ามานะครับเราจะเห็นอยู่สองลักษณะก็คือว่าข้อมูลหนึ่งก็คือเรื่องของพื้นฐานหรือว่า fundamental ของธุรกิจหรือกิจการหรือว่าประเภทกองทุนนั้นๆนะมันยังมีความน่าสนใจแล้วก็สอดคล้องกับสถานการณ์แค่ไหนตัวแรกที่อยากจะพูดถึงแล้วก็สรุปก็คือ B Global Infra เนี่ยมันเป็นกองทุนที่เป็นลักษณะของ defensive มีลูกค้าค่อนข้างแน่นอนนะครับแล้วก็เป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสาธารณูปโภคที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตการเดินเครื่องของประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยกองพวกนี้จะมีลูกค้าหรือว่ามีสัญญาการซื้อที่ค่อนข้างแน่นอนราคาอาจจะไม่หวือหวามากนักนะครับในโอกาสหรือว่าในช่วงเวลาที่หุ้น growth เนี่ยราคาวิ่งดีๆนะครับหุ้นพวกนี้ก็อาจจะถูก ignore จากนักลงทุนแต่ในสถานการณ์ปัจจุบันแบบนี้เนี่ยนะครับหุ้นอย่าง B Global Infra เนี่ยก็ถูกกลับมามองแล้วก็มองว่านี่คือกองทุนที่เหมาะกับสถานการณ์ในขณะเดียวกันเองอย่างจีนหรือว่า Innotech หรือว่า บี ซิป นะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับพวกสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยก็ยังเป็นเทรนด์เป็นธีมที่เราเชื่อมั่นในเรื่องของการเติบโตนะครับเรื่องของแนวทางการดำเนินต่อว่าอนาคตพวกนี้คือหุ้นที่สามารถลงทุนได้ซึ่งประกอบกับสถานการณ์ปัจจุบันก็คือราคาที่ลงมาค่อนข้างแรงอันนี้เนี่ยก็เป็นตัวผนวกที่จะทำให้เห็นว่าทำไมเราถึงเลือก บี ซิป B Innotech แล้วก็ B จีนมาเป็น B Select ในรอบนี้นะครับและนี่ก็คือเรื่องราวที่เล่าสู่กันฟังในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับคุณผู้ฟังสามารถติดตามเราสองคนได้จากรายการ Fininsight ทุกเช้าวันจันทร์ที่สองและสี่ของทุกเดือนผ่านช่องทางหลักคือ Facebook Fanpage และ YouTube Channel ของ Bangkok Bank SME ค้นหาคำว่า Bangkok Bank SME ใน Channel ของเราก็จะมีทั้งความรู้สาระต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเงินการลงทุนมาอัปเดตให้ท่านผู้ฟังฟังกันเป็นประจำแบบนี้ครับสำหรับวันนี้ผมและน้องเอิร์ธขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ